สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามลาวสามัคคีสุผู้สุคนเนาะ เมื่อวานนี้เดินดีอยู่พี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีได้หลายรูดอยู่พี่น้อง ได้หลายรูดลาวสามัคคี เอาก่อนสิ ว่ามันได้แปดอยู่ มันหนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปดรูดพี่น้อง เก่งคักเมื่อวานนี้เนาะ เอามื้อนี้ก่อนสิเบิ่งกะ ของวันที่ 15 ก็เบิ่งของวันที่ 14 ที่ผ่านมาก่อนว่าได้แปดอยู่หม่องไหนแน่เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ 14 กุมภา 2567 จับคู่ ลาวสามัคคีจับคู่ 87 81 45 วิ่ง 87 กลมเด่น 87 รอง 45 45 ตัวรองเข้าทั้ง 4 ทั้ง 5 พี่น้อง ได้ 04 95 สองรูดพี่น้อง ลาวอาเซียน จับคู่ 45 89 15 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 15 เข้า 4 พี่น้อง เข้า 4 อีกได้ 34 ลาว VIP ลาว VIP เขียนข้ามกันไปข้ามกันมาอยู่นะ <laughs> ลาว VIP จับคู่ 0 จับคู่ 67 01 15 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 01 เข้าเทิง 0 เทิง 1 นะพี่น้อง 01 เข้าเทิง 0 เทิง 1 เข้าเทิง 0 เทิง 6 ไปพี่น้อง เข้า 6 เข้า 0 ได้ 00 กับ 96 ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 97 70 84 วิ่ง 97 กลมเด่น 97 รอง 84 เข้า 97 พี่น้อง เข้าตรงๆ 97 แตกเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีแตก ลาวสตาร์ จับคู่ 90 43 01 วิ่ง 90 กลมเด่น 90 รอง 43 เข้า 4 พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ เข้า 4 เข้า 4 เข้า 9 เข้าทั้งสองอย่างอะพี่น้อง ได้ 41 กับ 49 เอาพี่น้อง บาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 15 เด้อ มื้อนี้คือสิบ่เขียนผิดหน้าผิดหลังดอก เขียนไปแล้วจั่งคิดพ้อพี่น้อง ตามคิวแหม หลงคิว <laughs> หลงต่อคิว ลัดคิวก็มีลางเทื่อเนาะ ลาวสามัคคี VIP ลาวสามัคคีจับคู่ 90 90 97 97 70 วิ่ง วิ่ง 90 สามตัว 790 970 970 790 วิ่ง 90 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 90 รอง 70 ลาวอาเซียน ลาวอาเซียน เซียนจับคู่ จับคู่ 8 85 85 85 07 07 07 แล้วก็ 17 17 วิ่ง วิ่ง 85 สามตัว 785 785 785 817 817 817 785 วิ่ง 85 กลมเด่น 85 รอง 17 ลาว VIP ลาว VIP VIP จับคู่ จับคู่ลาว VIP จับคู่ 01 01 45 45 45 67 67 วิ่ง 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 01 01 สามตัว สามตัว 601 601 067 067 โอ้ย เป็น 05 ได้จังไดนี่ 01 ได้พี่น้องนี่เด้อ โอ้ย เลขหนึ่ง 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 หลง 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 อ่ะ ที่เอา 601 โอ้ย ปากโบจังหนึ่งมือเขียนตัวหนึ่งพี่น้อง เอาวิ่ง 01 ที่เอาพี่น้อง เบิ่งให้จบๆ เด้อ <laughs> ว่าซั่นสิว่าปู่เป็นเฮ็ดอีหยังเนาะ นี่ 01 วิ่ง 01 601 เด้อพี่น้องเด้อ กลมเด่น 01 เด่น 01 รอง 67 เอาสีแดงเขียนไว้แล้วล่ะ เอาสีเขียวเขียนอีกก็ได้ ทับกันไว้ จังบ่งง สีน้ำเงินใส่ไปอีก นี่ 01 เอาจังสีละ ลืม เขียนไปแล้วจังเห็น โอ้ยเนาะ ขนาดโน้ตไว้อยู่ดีนี่ แต่บ่โน้ตจังสิไปหนักกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย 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 หลงหน้าหลงหลังแล้วล่ะ ลาวสามัคคี สามัคคี VIP จับคู่ ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 67 67 78 78 แล้วก็ 97 97 97 วิ่ง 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 6 7 6 7 วิ่งสามตัว 967 967 697 97 697 967 วิ่ง 6 7 คมเด่น 6 7 รอง 97 ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 52 52 23 23 65 65 วิ่ง วิ่ง 52 วิ่ง 52 สามตัว 652 52 652 265 265 265 652 วิ่ง 52 กลมเด่น 52 รอง 65 น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้ เอาไปจัดหา เอาไปพิจารณาเบิ่ง มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีมื้อนี้วันที่ 15 มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเริ่มฉายเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานไผโชคดีแน่เนาะ ไผโชคดีก็สั่งกันมาในเด้อ อย่าลืมเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ปู่นำเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 มื้อแลงพี่น้อง มื้อแลง จับคู่ลาวสามัคคี 90 97 70 วิ่ง 90 กลมเด่น 90 รอง 70 สามตัว 790 970 ลาวอาเซียน 85 07 17 วิ่ง 85 กลมเด่น 85 รอง 17 สามตัว 785 817 ลาว VIP 01 45 67 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง 67 สามตัว 601 เด้อพี่น้อง บ่แม่น 5 เด้อ เขียนผิดไปก็เลยไปกลับใหม่ บ่ได้ข้ามไปเขียนตัวใหม่ มันแคบแล้วมันหมดพื้นที่แล้ว 601 067 ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 67 78 97 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 97 สามตัว 967 697 ลาวสตาร์ VIP 52 23 56 ไอ้ 65 วิ่ง 52 กลมเด่น 52 รอง 65 สามตัว 652 265 พี่น้อง แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ขอให้มีโชคมีชัยกันสู่คู่สู่คน โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกันใหม่รอบต่อไปมื้ออื่นพี่น้อง สวัสดี